การเตรียมตัวสัมภาษณ์เพื่อเข้าศึกษาคณะทางวิทยาศาสตร์กายภาพและชีวภาพ รูปแบบของคำถามก็อาจจะเป็น What projects you are involved in? คือให้อธิบายงานที่เคยทำมา หรือว่า What is your specific interest and scientific background? คือถามคำถามทั่วไปเกี่ยวกับความสนใจเป็นพิเศษ แล้วก็พื้นฐานทางด้านวิทยาศาสตร์ มีหลายมหาวิทยาลัยเหมือนกันที่นอกจากจะถามคำถามทั่วไป เขาก็จะเน้นคำถามพวกที่เป็น practice question เป็นคำถามวิชาการที่เกี่ยวข้องกับสาขาที่เราต้องการจะเรียน ยกตัวอย่างนะคะ ถ้าต้องการเรียน biology ชีววิทยา คำถามเหล่านี้เช่น Why is there salt in the sea? ทำไมถึงมีเกลือในทะเล เห็นว่าตรงนี้เนี่ยเหมือนกับเป็นความรู้ทางวิทยาศาสตร์ที่เป็นความรู้รอบตัว บางทีอาจจะไม่ได้เรียนในชั้นเรียน แต่ว่าคนที่สนใจจะเรียนทางด้านวิทยาศาสตร์ ควรจะมีความรู้รอบตัวแบบนี้อยู่แล้ว เห็นไหมคะ ก็จะเป็นคำถามในรูปแบบนี้ ไม่ใช่คำถามแนวที่ลึกมาก แต่ว่าต้องการความรู้ความเข้าใจในทางวิทยาศาสตร์ พื้นฐานเท่านั้นเองในการตอบ อาจจะมาในรูปแบบ Describe a potato and then compare it to an onion ให้เปรียบเทียบระหว่างมันฝรั่งกับหอมหัวใหญ่ อย่างนี้ก็เป็นได้ หรือแม้กระทั่งมีวัตถุหรือว่าสิ่งของหนึ่งชิ้นหนึ่ง และให้เราให้ความเห็นเกี่ยวกับสิ่งสิ่งนั้น Here's a cactus. Tell me about it. นี่คือต้นกระบองเพชร Tell me about it. เล่าเรื่องราวหรือว่าพูดอะไรสักอย่างเกี่ยวกับมันสิ เรามีวิธียังไงที่เราจะ present ไอ้ต้นกระบองเพชรต้นนี้โดยใช้วิทยาศาสตร์ แล้วก็ความรู้ทางชีววิทยา พื้นฐานต่างๆที่เรามีอยู่ นี่ก็เป็นตัวอย่างคำถามบางส่วนนะคะ ส่วนทางด้านฟิสิกส์พวกวิทย์กายภาพ ลองมาดูกันว่ามีตัวอย่างคำถามอะไรบ้าง เช่น How many grains of sand are there in the world? มีเม็ดทรายกี่เม็ดในโลกใบนี้ คำถามนี้ไม่มีคำตอบที่ถูกต้องอย่างแน่นอน แต่ว่าเรามีวิธีคิดยังไงที่จะนำไปสู่คำตอบที่เป็นไปได้มากที่สุด Tell me about these eggs. เล่าอะไรสักอย่างหนึ่งเกี่ยวกับไข่พวกนี้สิ เรามีวิธีการยังไงที่จะเชื่อมโยงสิ่งที่เห็นกับความรู้ทางฟิสิกส์ Tell me about your life from the beginning to what made you sit in that chair. ให้เล่าเรื่องราวเกี่ยวกับชีวิตตั้งแต่เริ่มต้นจนกระทั่งถึงตอนนี้ที่คุณกำลังนั่งอยู่บนเก้าอี้ตัวนี้ ส่วนคณะธรณีนะคะ พวก geology How do mountains originate? การกำเนิดของภูเขา Why did the dinosaurs become extinct? คือไดโนเสาร์สูญพันธุ์ได้ยังไง มีวลีหนึ่งที่สามารถใช้เป็นแนวทางในการปฏิบัติตนในขณะสัมภาษณ์ได้ วลีนั้นก็คือ lead the interview ก็คือเป็นผู้นำในการสัมภาษณ์ เพราะว่าในเวลาสัมภาษณ์สิ่งที่เขาต้องการที่จะดูก็คือต้องการที่จะได้ยินจุดแข็งของเราว่าเรามีจุดเด่นอะไร เราสนใจอะไร เราก็จะพูดถึงสิ่งนั้นในสาขาวิชาที่เรามีความมั่นใจ ลักษณะของคำถามมีหลายรูปแบบนะคะ แต่ไม่ว่าคำถามจะออกมาในรูปแบบไหน ถ้าเรามีการเตรียมตัวตั้งรับที่ดี ก็จะไม่ใช่ปัญหาอีกต่อไป แล้วก็การสัมภาษณ์ก็จะไม่ใช่เรื่องที่ยากเกินไปนักนะคะ กุญแจที่จะทำให้เกิดสิ่งเหล่านี้ได้ก็คือการเตรียมตัวที่ดีนะคะ Practice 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 ฝึกปฏิบัติเข้าไว้ค่ะ ฝึกพูด ฝึกตอบคำถามในการสัมภาษณ์ เพราะว่า practice make it perfect ค่ะ